ต่างคนต่างข้ามกันเลย เวลาเดินเดินเหมือนเดิมนะครับ
บังคับกูเดิน
เดินแค่นี้ full U turn เดี๋ยวผมบอกท่าอีกทีนึง
เก่งมาก
อันเนี้ยถอดใจเห็นไหม response คือยกหน้ามอง ถ้าเมื่อกี้ผม challenge กับเขาแล้วจังหวะมันโหดเกินไป เขาจะต้องกลัวต้องหลบตา คราวนี้เวลาคุณอยู่ในบ้าน เขารู้คุณอยู่ในบ้านอ่ะ สิ่งที่เขาจะทำคือเขาจะรอมองคุณ
Good job.
แล้วเวลาชมนะครับ ผมแนะนำว่าให้ใช้ good attention คือให้ใช้ high voice หรือเสียงสูงเท่านั้น
เก่งมาก
Stay.
เก่งมาก
Stay.
เก่งมาก
Stay ตาปลดล็อกกันนะ ตากลมแล้ว
เก่งมาก
Stay. Stay.
ตี๋น้อยมาแล้ว Good job.
เห็นไหมเวลาเขาอินนะครับ เรียกปุ๊บเขาก็จับมา